แต่สำหรับคนที่ ตัดรายจ่ายออกให้หมด ไม่ต้องมีรายจ่ายเลยเช่น จากที่เคยมีรถที่เคยผ่อนอยู่ ก็ปล่อยให้ไฟแนนซ์ยึดไปหลายคนนะครับ หรือบางคนก็ขายทิ้งเลย แล้วก็ไปซื้อรถมือสอง หรือบางทีก็ไปใช้มอเตอร์ไซค์ใช้อะไร ตัดวงจรของรายจ่ายที่ไม่สำคัญออกไป วันนี้ก็เริ่มที่จะกระเตื้อง เริ่มที่จะมีเงินเก็บ จากการที่ทำมาค้าขายเล็กๆน้อยๆค่อยๆเก็บค่อยๆสะสมทุนใหม่ คนที่อยู่ได้วันนี้คือคนที่ไม่มีรายจ่าย เพราะฉะนั้นผมอยากจะฝากไปถึงท่านผู้ชมว่าวันนี้ถ้าคิดที่จะสร้างอนาคตเนี่ย ต้องมองก่อนว่าอะไรที่มีรายจ่ายเยอะน่ะ ให้ระวัง ผมไม่แนะนำให้สำหรับใครก็ตามที่วันนี้ทำธุรกิจแล้วมีแต่รายจ่าย โดยที่ไม่มีรายรับ